สามปัจจัยหลักนะคะที่นายหน้าจะต้องรู้ไว้ก่อนนะคะก่อนที่จะคัดทรัพย์มาขายค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องของทำเลค่ะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะคะทำเลจะต้องใกล้กับแหล่งงานแล้วก็แหล่งเล่นนะคะ อย่างแหล่งงานนะคะแหล่งงานคืออะไรแหล่งงานก็คือแหล่งที่ประกอบไปด้วยสถานที่ราชการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลนะคะหรือแม้กระทั่งพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ส่วนแหล่งเล่นนะคะนั่นก็คือดูว่าใกล้กับห้างสรรพสินค้าไหมนะคะอยู่ใกล้กับตลาดหรือเปล่าหรือว่ารอบๆเนี่ยเป็น community mall ไหมนะคะสองสภาพทรัพย์สินค่ะสภาพทรัพย์สินนี้เราก็จะต้องดูนะคะว่าเป็นสภาพเก่าสภาพใหม่นะคะทรุดโทรมมากไหมเพื่อนบ้านเป็นยังไงข้างๆบ้านมีกลุ่มผู้คนอาศัยอยู่เยอะไหมนะคะสามราคาค่ะเมื่อเทียบกับสภาพบ้านข้างๆหรือว่าโครงการข้างๆแล้วค่ะราคาของเรานะคะมากหรือน้อยไปเปล่าหรือว่าเป็นราคาที่ใกล้เคียงกันนะคะถ้าเราได้ทรัพย์ที่ราคาสูงมา มากกว่าราคาตลาดมันก็จะทำให้เราอะค่ะปล่อยทรัพย์ออกไปยากนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะแล้วมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์และสามารถนำไปต่อยอดในอาชีพนายหน้าของเราได้ค่ะพี่สิก็ฝากกดติดตามหรือกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่สิด้วยนะคะอย่างน้อยๆเป็นประโยชน์ต่อน้องๆหนึ่งคนพี่สิก็ดีใจมากแล้วนะคะ